ข้อนี้นะเขาบอกว่าที่ดินแปลงหนึ่งเนี่ยมีอัตราส่วนพื้นที่ทำนาต่อพื้นที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยเท่ากับสามต่อสี่นะครูนุ๊กขอลอกโจทย์ตรงนี้ก่อนอ่ะทำนานะ ต่อเลี้ยงสัตว์เนาะ อัตราส่วนเนี่ยเท่ากับสามต่อสี่หมายความว่าอะไรก็หมายความว่าพื้นที่ทำนาสามส่วนแล้วก็พื้นที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยสี่ส่วน อัตราส่วนพื้นที่เลี้ยงสัตว์ต่อพื้นที่ทำสวนเท่ากับสามต่อสิบเอ็ดก็หมายความว่าเลี้ยงสัตว์สามส่วนนะแล้วก็ทำสวนเนี่ยสิบเอ็ดส่วนถ้าที่ดินแปลงนี้นะมีพื้นที่รวม หนึ่งพันสี่สิบ ไร่ จะเป็นพื้นที่ทำนาอยู่กี่ไร่บางคนบอกนี่ไงคุณนุ๊กสามไร่นี่ไงตรงนี้ไม่ใช่นะตรงนี้คือจำนวนส่วน โอเคปะไม่ใช่จำนวนไร่ ถ้าเป็นโจทย์สำหรับข้อที่เป็นอัตราส่วนแบบนี้ แล้วข้อนี้มีสองอัตราส่วนแยกกันอย่างนี้เราจะต้องเอาสองอัตราส่วนนี้มารวมเป็นอัตราส่วนเดียวกันก่อน ก็คือพูดถึงอัตราส่วนทำนาถูกปะ พูดถึงอัตราส่วนเลี้ยงสัตว์ แล้วก็พูดถึงอัตราส่วนทำสวนถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเอามาเขียนใหม่ให้ต่อกันเป็นแบบนี้โอเคไหมอ่ะครูนุ๊กสอนก่อนเลยสมมุติว่าบางคนไม่เคยเรียนมาเลยนะ เราก็จะเห็นอ่ะทำนากี่ส่วนล่ะอ่ะนี่ไงทำนาสามส่วนก็เอาสามไปเขียนก่อนอย่างนี้ถูกปะอ่ะครูนุ๊กถามอีก เอ่อทำสวนกี่ส่วนนี่ไงทำสวนสิบเอ็ดส่วนบางคนโอ้ยง่ายจังครูนุ๊กใช่ไหมคะอ่ะ ต่อไปเลี้ยงสัตว์กี่ส่วน ทีนี้บางคนอาจจะบอกว่าครูนุ๊กเลี้ยงสัตว์สามส่วน แต่บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยครูนุ๊กเลี้ยงสัตว์สี่ส่วนหรือเปล่าทีนี้ตีกันละเอ๊ะจะเอาสามหรือเอาสี่ดีถูกไหมคะถ้าใช้สามเนี่ยสี่มันก็จะน้อยใจเนาะถ้าใช้สี่ สามมันก็จะน้อยใจถูกไหมคะดังนั้นทำยังไงดีครูนุ๊กก็มีหน้าที่ต้องปรับ ไอ้ตรงนี้ให้เป็นตัวเลขที่เหมือนกันมันจะได้ไม่ต้องตีกันว่าเฮ้ยมันจะเอาเลขอะไรดีถูกไหมคะอ่ะวิธีการทำทำยังไงเวลาเราจะปรับให้ ตรงนี้นะเป็นตัวเลขที่เหมือนกันเราจะใช้วิธีการคูณ นี่ทั้งสองอันเลย สี่จะคูณเลขอะไรดีคุณรู้จะคูณเลขสามก็แอบมาดูฝั่งนี้ แล้วสามจะคูณเลขอะไรดีนี่ก็คือคูณเลขสี่แอบใช้ฝั่งนี้ อย่างนี้นะดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวสองอันเนี้ยมันจะเท่ากันเลย สี่คูณสามเป็นสิบสองถูกปะ แล้วต้องเอาตรงนี้คูณสามด้วยต้องคูณทั้งสองตัวสาม สาม เก้ามันก็จะเป็นเก้าต่อสิบสองเปลี่ยนใหม่ละตรงนี้เป็นเก้าต่อสิบสอง ตรงนี้ก็เหมือนกัน อ่ะตรงนี้สามคูณสี่เป็นสิบสองเห็นปะว่าอัตราส่วนของการเลี้ยงสัตว์เท่ากันแล้วเออมันจะได้ไม่ต้องตีกันนะคะ เอ่อ ทำสวนล่ะทำสวนเท่าไหร่ก็เอาสี่คูณกับสิบเอ็ดเนาะก็จะเป็นสี่สิบสี่ นี่เปลี่ยนจากตรงนี้นะมาเป็นก้อนนี้ละ ดังนั้นครูนุ๊กขอลบตรงนี้ใหม่ด้วย จากนั้นเราก็เอาอัตราส่วนแต่ละอันมาเขียนได้เลยเนาะทำนาเก้าส่วน เลี้ยงสัตว์สิบสองส่วนแล้วก็ทำสวนสี่สิบสี่นะคะจากนั้นทำยังไงต่อ ทีนี้ถ้าสมมติว่าครูนุ๊กเอาพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ที่เป็นจำนวนส่วนนะมารวมกันจะเท่ากับกี่ส่วนเอ่ย จะเท่ากับหกสิบห้าส่วน ถูกปะ หกสิบห้ามาจากไหนก็คือทั้งหมดเนี่ย รวมกันได้หกสิบห้าอันนี้ในกรณีที่ครูนุ๊กเอาพื้นที่รวมกันนะ จะได้ทั้งหมดหกสิบห้าส่วน แล้วหกสิบห้าส่วนตรงนี้เท่ากับกี่ไร่ทุกคน เฮ้ยอันนี้พื้นที่รวมกันได้หกสิบห้าส่วน ถูกไหมแล้วพื้นที่รวมกันตรงนี้ก็ได้หนึ่งร้อย หนึ่งพันสี่สิบไร่ถูกปะแสดงว่าหกสิบห้าส่วนก็คือมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสี่สิบ ไร่นั่นเอง จากนั้นคุณลูกถามว่าแล้วหนึ่งส่วนล่ะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็เอาสองตัวนี้มาหารกันได้เลยถูกไหมมันก็จะเป็นหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หารด้วยหกสิบห้าก็จะได้คำตอบเท่ากับสิบหกไร่นั่นเองจากนั้นไปดูคำถามเขาถามว่าพื้นที่ทำนา คือกี่ไร่กี่ไร่อะ พื้นที่ทำนานะมีเก้าส่วนแล้วเก้าส่วนเท่ากับกี่ไร่ หนึ่งส่วนเท่ากับสิบหกไร่เก้าส่วนเท่ากับกี่ไร่ก็เอาเก้าคูณสิบหกไปได้เลยถูกไหมอ่ะก็คือจะได้คำตอบเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั่นเองนะคะก็คือตอบข้อกอไก่ได้เลยประมาณนี้นะคะ